เรามา คือ ผมจะบอกแผนของเราก่อนนะครับ แผนของเราก่อน มีอยู่
หนูต้องพาวรถนี่หว่า
ทั้งหมด อ่า สามแผนที่ผมจะบอก สามแผ่นที่เราจะบอกก็คือสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่ subscribe ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม วันนี้เหนื่อยมากตอนแรกกะจะบอกว่าจะนอนพัก นะครับแต่ว่าเออเดี๋ยว มี คนรออยู่สวัสดีครับพี่น้ำตาลก็คือแผนของเราก็คือจะมีเล่นอยู่ประมาณอยู่สาม ตอนนี้คือจะมีอยู่ประมาณสองโล สองโลที่เราจะเล่นก็คือหนึ่งโลอีธานอยู่ที่เมืองวัดแล้วก็เมืองลอสที่เป็นผบนะครับก็ออกแนวมืดๆอึมครึมอึมครึมหน่อยแล้วโลที่สองก็คือจะเป็นโลใหม่ซึ่งไม่ใช่ตัวละครผบลี่นะครับจะเป็นโลของคนชื่อลี่นะครับที่เอาไว้เล่นคู่กับไอแทนเอ็กไอแทนเอ็กก็มาว่ามาคุยมาเกิดพ่อมันมาคุยว่าเออ มัน ไอแทนมึงมันมาชวนผมว่าเออ ว่า มาเล่นเซิร์ฟมันไหมก็คือเซิร์ฟก็คือเซิร์ฟของของของเราก็ของกูของของลี่ด้วยอะไรอะไรประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นก็คือ คือเป็นผู้สร้างด้วยกันสร้างโปรเจกต์เฟนด้วยกัน
Okay.
รวมที่เรียก
สร้างโปรเจกต์เฟนด้วยกันก็คือให้มันเล่นโลชื่อ
รถมันทำไมมันถึงไม่ขึ้นให้พาวอ่ะ
ลี่ ลี่นี้ไม่ใช่ผบลี่ก็คือลี่ก็คือเล่นมันเป็นตัวเองก็คือกู
มันพังอยู่ตรงสะพาน เอายึดแล้วเหรอ
ก็คือขอบคุณครับพี่นายเทล นะครับ
เอ๊ะพาไปดูหน่อยครับ
ก็คือลี่
น่าสิ
ประมาณนั้นนะครับส่วนแก๊งสเตอร์เดี๋ยวผมก็จะ
ได้แล้วใช่ไหม
มา run ในลอสนะครับเดี๋ยวก็มาคุมน้องๆก็ให้ว่าให้ให้ลดความบาดหมางอะไรเกี่ยวกับการพูดคำหยาบไอจีซัตอย่างเงี้ยต้องต้องต้องลดการแบบว่าพูดคำหยาบไอจีซัตจะเป็นคนพูดที่เสียงห้วนๆ อะไรประมาณนั้น
Okay.
นะครับ
ขาดอีกสองพันใช่ไหม
ส่วน
ครับผม
ครับ
ส่วนเรื่องอาวุธของเรา
โอเคครับ
ก็ อย่างเช่น
ผมบอก
อ่าอาวุธของเซิร์ฟเวอร์เรา นะครับ Player Option Keep All อาวุธของเซิร์ฟเวอร์เราก็จะเป็นอารมณ์แบบอ่าสามารถที่จะอย่างเช่น อ่า ค้อนใน tier แรกนะครับก็มันก็ที่บอกว่าค้อนใน tier แรกแล้วก็สามารถที่จะเอาแบบเอาไปทำงาน ไปทำงานได้พวกต้มต้มเหล้าต้มอะไรพวกนี้เก็บเอาไปใช้ได้ส่วนประแจก็เอาไว้ใช้อ่า ซ่อมซ่อมซ่อมรถ อารมณ์ประมาณนี้
Okay.
นี่อันนี้อันนี้คือไว้ ทำแม่ง นี่ประมาณนี้ครับ
เชิญอันนี้เลยครับตามมาตามมาเดี๋ยวผมพาไปหา
เอาไว้เอาไว้ต้มเหล้า เหี้ยบัก
รอแป๊บนึงนะแล้วนี่มานี่มานี่พี่โซ
บักเลย
มานี่มานี่
บักเลย ส่วนในเรื่องของไอ
ไหนพี่พี่ตังมาไหนอะเมื่อกี้
เสร็จยัง
อันนี้ ก็ไว้ซ่อมรถได้
อ่ะ
สามารถที่แบบว่าซ่อมรถได้
พี่ตังพี่ตังมา
นะ
Okay.
หาพี่โชข้างหน้าสอนอเลย
ครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำการซ่อมรถ
นี่ซื้อซื้อซื้อใครขายเพชร
พี่โชพี่โชเขาเขาเขาไม่
นะครับ
มานี่มัน
เขาอาวุธเขายังอยู่อ่ะ
สวัสดีครับพี่หมูมินดูผ่าน
โช
คนที่บ้านดูสนุกมากผ่านทีวีแจ๋วเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
พี่โช สรุปจะเป็นต่อไหม
ไม่เขาจะให้เป็นไหมอะ
ก็คือที่ซ่อมรถได้อ่าอันนี้
ไม่แบน พี่พี่ตังมาหน้าหน่อยได้ไหม
อ่าปัจเจหาปัจเจก่อนอยู่ไหนนะ
ไอ้เนี่ยเขาเป็นตำรวจตอนแรกอ่ะแล้วทีนี้เขาใช่ใช่ใช่
อ่าปัจเจ ใช้ รีแพร์ นี่ก็สามารถซ่อมรถได้
ก็ ก็ก็ลองไปคุยกันดูเขาว่าเขาเข้า
นะครับ
Okay.
มาเขาจะถามว่า
ก็คืออาวุธเราจะสามารถที่จะซ่อมซ่อมรถได้แพทนี้ก็คืออาวุธทุกอย่างก็คือสามารถสามารถสามารถทำงานได้ก็คือเราเรามองว่ามันไม่ได้อ่าเรื่องโฟกัสในเรื่องการตีตีกันอย่างเดียวนะครับ นะครับเอ่อ
เราเข้ามาอันนี้
ประมาณนี้ นี่ก็ซ่อมรถ เห็นไหมซ่อมรถได้
Okay.
นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นงัดรถได้อ่า ที่เราคิดกันตั้งนานแล้วอย่างเช่นอันนี้ก็คือจะงัดรถได้ เอ่อแป๊บนึงนะ อันนี้ ก็สามารถที่จะงัดรถได้ก็คือเป็นอ่าเบสิกทั่วไปที่เราคิดตั้งแต่ อ่า ในเซิร์ฟเวอร์ที่เราทำมาตั้งแต่แรกขอบคุณพี่พันธ์พี่ชายครับขอบคุณห้าพันดาวครับขอบคุณครับคิดถึงพี่ชายมากๆครับก็สามารถที่งัดรถได้ประมาณนี้ประมาณนี้
Okay.
ประมาณนี้
ลืมแจ้ง
ประมาณนี้งัดรถได้
ทีมงาน ตำรวจ
นะครับ
ติดต่อ
ทักมาหาผู้กลุ่มก็ได้ทักมาฝากเดี๋ยวผมบอกให้ไงเพราะว่าเขาเคลียร์ตำรวจหมดเลยอ่ะ
ก็ประก็ ก็ประมาณนี้
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ก
ใช่ตอนนี้ผม
็ ไม่ก็เห็นว่ามันเงียบๆผมไม่รู้จะแจ้งใคร
ไม่
ผมล้างตำรวจ
แจ้งไว้นะคุห้องตำรวจก็ได้ถ้าพี่พี่ไปติดงานข้างนอกใช่ปะ
ล้างล้างตำรวจใหม่หมดเลย
เออ
เออพี่ก็แจ้งไว้ไงพี่จะได้ไม่ต้องเข้ามาจะได้นี่ไงเพราะว่าเผื่อไปไวรัสหลุดนี่นี่นั่นไง
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเสียงดังว่ะ
เอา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 
เฮ้ยโฟกเสียงดังว่ะลบกัน ลบแป้งเลย เสียงดังลบทิ้งลบทิ้งซะให้มันไปเผา
ผบ
อ่าอ่า
มันดึงได้ยังวะเนี่ยถ่ายรูปเสร็จยังวะ
สิ่งที่เราต้องเซตตอนนี้คือเราต้องเซตอ่าในระบบตำรวจใหม่ให้ให้มันคงที่อ่ะ เฮ้ยตำรวจเรามีใครบ้างอ่ะเรามามาให้หมดดิ มาให้หมดเลย
โฟกตามตามมาพี่พี่เรียกให้มันรวม
ฮัลโหลครับมาหน้าสอนอหมดเลยครับ
สวัสดีครับผบ
ถ่ายรถแล้ว
นู่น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 
ไปเอารถ
อะไรวะผบครับสวัสดีครับ
อ่าคนที่คนเด้งคนเด้งไม่ไม่ไม่ต้องผบโจร
ผมโดนถอดยศอะครับ
ถอดเจเพราะไม่ค่อยเข้าเลยถอดเจ
ครับ
ถอดเจไม่ไม่ดูแลเมืองก็ต้องถอดเจ เลยเลยต้องมาเนี่ย ถูกต้องไหม
ครับผมพอดีผมมี โอ ซี ครับ
โอ ซี อะไรไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลย
ครับ
โอ ซี อะไรอ่ะ
ผมไปดูม็อบครับ
ฮะ ไอ้นะ
พอดีพอดีผมเป็นตำรวจอ่ะ
เป็นตำรวจดูม็อบ
ครับ
เออ ดีๆทั้งนั้นมึงนี่นะ ก็เตะเตะม็อบไหม
นิดหน่อยครับ
เอามาไม่ให้เป็นละเนี่ย
ไม่ได้เตะแค่ว่ากันเฉย
เออ
ทำตามหน้าที่แต่ผมลืมลืมลงลาไว้ก็จริงแหละ
อ่า อาจจะจะจะเข้าจะทำจะจะกลับมาอีกรอบใช่ไหมแต่มันเสียงสะท้อนอ่ะ ไปเคลียร์
เพิ่งนะ
ไปเคลียร์หูตัวเองหน่อยได้ไหม
ได้ได้
อันนี้เป็นน่าจะเป็นตำรวจจริงรุ่นน้องอะออฟมั้ง
ลุงจียังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
อืม
อันนี้ใครอ่ะผู้หญิงใครอ่ะ ผู้หญิงใคร
สวัสดีค่ะ
ใครอ่ะหนูคือหนูคือใคร
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียว
ค่ะ
หอมเจียวเป็นตำรวจอยู่แล้วใช่ไหมนานยังเป็นนานยัง
สองสามวันได้ค่ะ
สองสามวันสองสามวัน
ใช่เขามาเป็นแฟนพี่เปียก
ไปไหนเปียก
ใช่ใช่ใช่แฟนพี่เปียกพี่เปียกเขาจีบอยู่ จีบจีบแบบว่าจีบทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
เลอะเทอะ
ไปตีป้อมข้างนอกเลยตีป้อมข้างนอกเลย
ไอเด็กเวร
เอาคุยแค่นี้จะจะยังไงอะไรยังไงงง อ่ะไอ้โฟกมีปัญหามาก
โอเคครับโอเคครับ
อ่ะ ไอจีซัสมึงจะเป็นตำรวจใช่ไหมเนี่ย
ขอโทษครับผม
อะไรนะพี่
มึงเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่ ก็เป็นกับพี่ไง
เป็นอ่ะเป็นได้แต่ว่าต้องคำพูดต้องดีๆนะ
ไม่ดีกับพี่
โหเหมือนเข้าตัวผม
ไม่ใช่อ่ะคำพูดของมึงแบบเอ้ย ขอคนมึงหน่อยดิ ไม่ได้นะไอ้เหี้ย <laughs> ตำรวจหรือโจร
พี่จีพี่จี
เอามันดี
พี่จีผมตื่นไม่ทันว่ะ พี่จี
เออมันเลื่อนไปวันยี่สิบเจ็ด
อ๋อเรื่องยี่สิบเจ็ดเหรอโอเค
ๆอะไรยี่สิบเจ็ดวะ อะไรยี่สิบเจ็ดวะ อะไรคือยี่สิบเจ็ด
ไอ้มันกดเกมให้
กดไอ้กด พี เอส ห้า
พี เอส ห้าคืออะไรวะ
ไอ้เครื่องใหม่อ่ะเครื่องใหม่อ่ะ
พี ห้า
เออใช่ พี ห้า ใช่ใช่ พี ห้า
มึงจะซื้อ พี ห้า
ไม่พี่จีพี่จีซื้อ
ซื้อมา
ใช่
ซื้อมาก็ตั้งโชว์อีกเล่นเล่นคอม
เขาซื้อจอยสองอันแต่ไม่รู้เล่นกับใคร
ฮะเล่นกับหนูมารีเปล่า หนูมารีท้อง
ไอ้แกไอ้แกไม่มีอ่ะ
ไอ้ตำรวจชื่อตำรวจชื่ออะไรนะ
พี่โซ
โต
โซครับ
โตหูหูยังสะท้อนอยู่เลยอ่ะหายัง
เดี๋ยวแป๊บครับผมเคลียร์แป๊บนึง
ขอบคุณพี่คอนนี้สี่สิบดาวครับ อันนี้เหลือแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
มีแปดคน
อันนี้เอาชัวร์นะไม่ได้จริงจังนะเอาชัวร์นะ กูอยู่หรือไม่อยู่ต้องต้องอยู่เมืองให้ได้นะกูจะรับกูเซ็ตระบบเพิ่มใหม่นะ ไอ้เปียก มึงจดเด้มึงจดเด้มึงจดเลย
ครับพี่ แป๊บหนึ่งพี่
เดี๋ยวมึงจดด้วย
ไอ้แต่ทำไมกูเข้าวอลมามีแต่หมอวะ
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
ไม่วอสองพี่วอหนึ่งไม่ใช่
โซจะเข้าเวลาไหนเอาชัวร์
ตอนเย็นครับ
กี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณหก ประมาณห้าโมงกว่าครับถึงสามทุ่มครับ
<laughs> สามชั่วโมงปวดหัว
ก็มาต่อ
อ่ะ มึงมีเวลาให้กูมากเลยสามชั่วโมงเนี่ย
อ๋อถึงสามถึงสามทุ่มไงแล้วผมมาเดี๋ยวมาต่อตอนห้าทุ่มสี่ทุ่มไง
แล้วห้าทุ่มถึงกี่โมง
เว้นชั่วโมงหนึ่งเว้นชั่วโมงหนึ่ง
ห้าทุ่มถึงกี่โมง
เที่ยงคืน สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ครับ
เอาไงมึงดีวะเนี่ยไอโซ กูคิดแป๊บนะ ต่อไปนี้ตำรวจอ่ะจะเป็นแบบแบบ ขั้นยศเลยแต่พี่จะรียศทุกคนปรับใหม่หมด ไอ้สตังค์มีกี่ขั้นอ่ะตอนเนี้ยตำรวจอ่ะ
สิบห้าครับ
สิบห้า
รถจริงเลยครับ
ยศจริงสิบห้า สิบห้านี่คือเลขสิบห้านี่คือเงินเดือนเยอะสุดใช่ไหม
สิบห้าเยอะสุดใช่ครับประมาณสามพัน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
สิบห้า
ใช่ครับสามพันต่ำสุดพันหนึ่ง
<coughs> ตามสุดพันหนึ่ง
สูงสุดสามพัน
ต่อครึ่งชั่วโมง
ต่อชั่วโมง
ต่อหนึ่งชั่วโมง ต่อหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งชั่วโมงครับ อันนี้ไม่รวมค่าปรับที่เด้งเข้าด้วยเอ่อเข้าด้วยนะ ที่แบบเวลาเขาจับปรับอะไรเงี้ยครับ
อ่าตอนนี้กูจะพูดตรงนี้เลยนะจะจะถ้าใครจะอยู่ก็อยู่นะอันนี้คือกูจะปรับทุกคนเป็นนักเรียนตำรวจให้หมดเลยนะ ใครมาอยู่ไม่ได้บอกนะ ใครที่พร้อมที่จะทนอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูชั้นยศเลยเดี๋ยว นี่ให้เดี๋ยววางระบบข้อสอบนี่กับข้อกากบาทให้เลย ทุก ทุกอาทิตย์มีสอบข้ากากบาทหมดเลย เดี๋ยวพี่จะเริ่มเริ่มวางรากฐานองค์กรใหม่ใหม่ให้ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
อยู่ไหมจะอยู่ไหม
อยู่ครับ
เออไอเปียกอยู่ไหม
ได้ครับนะ
อ่าสามคนละไอโซอยู่อยู่ไหม
อยู่ฮะ
หำเจียวอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ่าถ้าไม่อยู่บอกก่อนนะทนความกดดันไม่ได้ถอดบอกก่อนเลยนะ อันนี้เรามีเรามีกันแค่นี้นะนะเดี๋ยวพี่โอ๊ตเขาจะไปเป็นโจรเขาเขานี่แล้วเขาล้าแล้ว ไอ้ที่นี่จะจะอยู่ไหมแต่ถ้ากูถ้ากูไม่อยู่อ่ะไอ้ที่เนี่ย อะ
หมายหมายถึงเสื้อดำหรือเปล่าพี่
หมายถึงเสื้อขาวเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะ
อะ
อยู่กับพี่ไง
อ่ะ
อยู่อยู่กับพี่
ถ้ากูไม่อยู่นี่เคลียร์ปัญหาได้ไหม
สบายมาก
สบายหรือเรื่องใหญ่ขึ้นจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น
ใครเอาผมลงอะถามหน่อยดิ
ไม่มีอะไร
ของเฟี้ยว
อันนี้อันนี้ใครตำรวจชื่ออะไรนะ
สมสมคิดครับผม
สมคิด สมคิดเป็นตำรวจมานานยัง
เออได้ประมาณสามอาทิตย์แล้วครับพี่
สามอาทิตย์เข้าบ่อยไหมสมคิดอ่ะบ่อยไหม
เออ จันทร์ถึงศุกร์ผมเข้าประมาณห้าโมงถึงสี่ทุ่มครับพี่
ห้าโมงถึงสี่ทุ่ม ไอ้โฟกไก่เปียกมึงต้องเข้ากะเช้าตลอดเลยนะแล้วลากเลยนะมึงฟิตอ่ะ
แต่แต่ work from home อ่ะเช้าได้ครับแต่ว่า แต่ว่าช่วงนี้เวลามันเคลื่อนนิดหน่อย
ผมผมต้องยกเว้นถ้าเกิดผมออกไปทำงานนะพี่จะเป็นตั้งแต่ห้าทุ่มได้ยันเช้า
อ่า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 ต้องลาก
ปกติถ้าแต่ปกติตอนนี้ผมก็เช้ายัน หลายตีอยู่อะพี่
ใช่ครับ
อ่า
บางครั้งก็ยี่สิบสี่ครับ
โฟกมันเล่นยาพี่มันชวนผมไม่นอนเลย
มันดีแล้วมันบอกว่าใจสั่นไอ้โฟก
อ่า
พี่จะบอก
อ่าฮะ ก็เริ่มจากนักเรียนรู้ให้หมดเลยไปแต่งตัวแบบยูนิฟอร์มให้หมดเลย
แบบผมได้ไหมพี่
แบบกูนี่นะ
โอ้โหใส่สูทไม่ได้ฮะตำรวจ
ดูแบบกู
โอเค
เละเทะอย่างเงี้ยเละเทะจับชาย ขอบคุณพี่สิทธิโชคยี่สิบดาวครับขอบคุณสำหรับกำลังใจอย่างเงี้ยจับชายไม่ได้ไม่โอเค มันจับชายเกินไปอ่ะไปเปลี่ยนสิเฮียรอเฮียอะไรล่ะไป เนี่ยอีธานไม่ใช่รีบไปกูพูดคำหยาบไป มึงไปเปลี่ยนด้วยเนี่ย
มาพี่โซเดี๋ยวอุ้มมา
อุ้มไง
คน
ไปไปเปลี่ยน
นี่ไงมีรถแล้ว
ไปเปลี่ยน
รถคันนี้ไงสี่คน
แล้วแล้วเอาค่าเอาค่านี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามอไซค์ไปมอไซค์ผม
เปลี่ยนเสร็จรีบมา กูจะเอาตังค์กูจะเรียกร้องสด เก็บสวยในสอนอก่อนเลยสัตว์กูอ่ะ กูไปเก็บสวยในสอนอก่อนละกูไม่รู้อ่ะ อะ อะ ทำยอดบอกให้ตำรวจทำยอดกูบอกเลยอ่ะ ขอบคุณพี่สิทธิโชคยี่สิบดาวนะครับสวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวทำยอดทำยอดก่อนเดี๋ยวเราทำยอดให้มันไปเปลี่ยนตำรวจเสร็จก่อนปุ๊บใช่ไหม ให้เป็นตำรวจเสร็จก่อนปุ๊บเดี๋ยวเราจะ ให้มันส่งยอดมาก่อนมีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด อะไรอ่ะ อะไรล่ะหนูว่าอะไรล่ะ นี่ใครอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ ใครอีกคนหนึ่งวะ ประมาณไม่ได้เปลี่ยนสอนสอบผบใหม่อีกอะผบใหม่วะ เอ้ยพอ นึงประมาณไม่ได้เปลี่ยนสอนอใหม่เรื่องนะ ประมาณ ประมาณ
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่เห็นเปลี่ยนสอนอใหม่พี่เลยพี่มาแล้วเนี่ย
เอ่อคือพี่ตังบอกว่าให้ให้พี่มาดูก่อนในเซิร์ฟ test อะครับ ว่าพี่โอเคกับสนออันนี้ไหมแล้วก็โรงพยาบาล
มันมีกี่แบบ
โรงพยาบาลอะผมผมมีแค่แบบเดียวพี่ก็คืออันที่เราใช้อันเก่าเลยก็คือ pillbox สีฟ้าครับ
อ่าฮะ
ใช่แต่อันนี้มัน retexture ใหม่ก็คือทำถนนข้างหน้าใหม่ แล้วก็
อ่าฮะ
มีข้างล่างข้างล่างก็คือพวกลานจอดรถของหมอเฉยๆครับพี่
อ่า
แต่แต่มันไม่เชื่อมกันนะ ข้างบนกับข้างล่างไม่เชื่อมกันต้องใช้ teleport เอา
อ่า
แต่พี่ตังก็คงไม่ทำหรอก เพราะว่า
ผมไปเปลี่ยนชุดแล้วมันเป็นงี้ว่ะ
ให้
อ่าผมทำไงอ่ะ
ไม่รู้ก็เปลี่ยนชุดเล่น
มึงมึงเลขอะไรอ่ะ
ครับแล้วส่วน
เก้าสิบแปด
ส่วนสอนอเป็นแบบวัดเลยครับพี่ กับอีกอันหนึ่งที่ผมเตรียมไว้ก็คือเป็นเป็นสอนอแต่อยู่หลังอีกที
เปลี่ยนชุดแล้วมันกลับมา
หลังอีกหน่อยอะครับ
ไม่ได้ save อะดิ
อยู่หลังไปเลย
เปลี่ยนยังไงวะ
ยังไงนะ
มันเป็นสอนออีกที่หนึ่งอะพี่ไม่ใช่สอนอที่เดิมที่ใช้อยู่ปัจจุบัน
ที่ไหนลองลงสองที่ให้พี่ดูดิเดี๋ยวพี่เข้าไปดูเลย
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมลากขอลากพี่ตังมานะพี่
ไปคุย เออไปคุยข้างบนกับสตังค์ก็ได้ไปเลยก็เดี๋ยว
ได้ครับ
ลากลากให้เลย เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทำ ทำให้พี่ดูเลย